แล้ววันนี้ก็มาถึงกับรายการบวกไอเซน I 4ี่คนได้มาสี่คนจริงๆวิ่งไปพิดด้าน,น์ไหีเกือ <c oughs> บแล้วโอ้ยยืนอยู่ตรงนู้นเป็นชั่วโมองอะเอานะครับท่านผู้ชมและนี่ก็คือรายการไอเซนสี่จริงๆผมจะใช้แบบหลายคนกว่าดีก็ได้นะเออไม่ได้เนยมันกําหนดได้สี่นะเมื่กอก่อนมันแปดไงแต่รอบนี้เราก็ได้แค่พี่ดูแปดตัวตรึงจริงๆมาได้แค่สี่นะแต่พี่ดูเหล่านั้นอะคัดสรรมาเป็นพิเศษ ก็คือโด้ผู้ก,กับโด้หญิงตั้งบอกโด้ผู้ก,กับโดเมียใช่แล้วครับผมมันมีสองโดเราก็เลยทําการที่จะวางสองโดแบบตึงๆ <c oughs> มาดูกันนะครับว่าจะได้กี่วินาทีเนี่ย <c oughs> จัดไปเริ่มแรกนั้นเราก็ทําการวางตัวละครกันด้านหลังแบบเบิ่มๆแต่ต้องคํานวณไวอ้อย่างดีเพราะไม่อย่างนั้นตั้งเราไม่พอแน่นอนแล้วก็ทําการวางดีอาวัลลการวางตัวเงิน ที่ปั๊มได้เวฟแถมวางวางไปแล้วก็คุ้มค่าเอาง่ายๆคือปลาหมึกนะครับ <S <S แล้ก็วางตัวอื่นและก็วางเทปกาวทั้ง2ตัวและคำนวณเงินอย่างดีห้ามอัพการเป็นอันขาดไม่อย่างนั้นคิดได้เออคิดยังไงวะไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆอะตอมิกมันจะกดได้แค่ครั้งเดียวแต่ถ้าว่าถ้าเราอัพเกือบตันแล้วเนี่ยอะตอมิกุยไอเสียคนะตะกิวโอ้ยเอาแต่แบบเปลี่ยนโลกสีชั่วขนาหนึ่งเลยครับดีอาร์โลตึงจริงๆ,ๆ ดันมอนสเตอร์ในรอบแรกไปและกดล้างแบบรอดเท่วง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 เท่จริงๆตามไปด้วยอะตอมิกซามูไรทุยเจเลต์สนับสนุนโดยอีดิชเหมยช็อปและแล้ววันนี้กับบริการอีดิชเหมยแบบสุดตึงไอดีสุดเทพบอฟุสหรือว่าไอดีสุ่มต่างๆหรือไอดีโคสไอดีเงินติดไอดีออสตาหรือสุ่มไอดีต่างๆในเกมและที่สำคัญเลย เราเน้นทั้งฝั่งของออสตาเทว์ดีเฟนกับไอดีสุดตึงไก่เทพแบบตึงๆขายที่มองหายไอดีเริ่มต้นการเล่นแบบตึงๆแล้วแล้วก็เราขอแนะนำอี <c oughs> ดิสเหมยกับไอดีไก่ติดเจ็ดดาวแบบเท่ๆดูดิครับเวล์หนึ่งร้อยไปลก2องได้สบายแถมมีเขาเรียกว่ามีขูลเลอร์ด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไอเจี้ย,ย,ย,ยไม่ใช่ธรรมดาคือเยอะมาก <c oughs> ตอนแรกผมคิดว่ามันจะน้อยๆนะครับแต่เลื่อนลงมานี่มียั่งเยอะเลยทีเดียวขายที่มองหาอดีเล่นกับเริ่มต้นสุดเทพก็สามารถ มาที่ร้านอินดเีเบอร์กันได้นะดูดิมีทั้งตาตา,าติดด้วยคือเยอะมากเลื่อนสุนจอยังไม่หมดนะเลือกดูเอาแล้วกันเยอะเกินและตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะงัดไม้ตายอะตอมิกคัสซึมออกมามาเลยเจ้ามอนแล้วมอนก็บินเข้ามาหน้าเต็มขนาดปลายบูฟาดบูบา,บา,บายังไม่ได้กดอะตอมิกก็จะแห้งตายอยู่แล้วอะตอมิกยัดหน้าไปดึงทีไอมต้เฮีอเฮ้อเฮ้อ้อเฮามเฮ้อนฮ้อเฮ้หเฮ้เฮ้อดอเฮ้อเฮอเฮ้อเฮอเฮอเฮอออ ไอ้เจ oh, yeah. ี๊ยหายไปเลยแล้วแล้วก sure. ็เว็บต่อไปที่1428ไม่งามเลยกล้ามอย่างงี้แน่นอนเป็น2ชั่วโมงแน่ๆเพราะว่าชาโดนะมันตึงยังไงเล่าดูดีครับมอนวิ่งออกมาเป็นกระตับอย่างงี้ผมก็วิ่งไปด้านหลังแล้วกดระเบิดอะตอมิกเข้าไปเบ้าหน้าหนึ่งทีอะตอมิกเละอ้าเฮี้หันมาอีกทีมอนหายไปไหนวะงงไอ้เจี๊ยแรงเกิน เจ้าแรงเกินต้านผมเลยพิมพ์ไปบอกว่าเกินไปป่าเแบเบมันตึงไปไหนโอ้โหหายเลยไม่ได้ทำอะไรเลย5 minutes later แล้วแล้วก็ตัดเข้ามาในเว็บเว็บตรงไหนวะ2,580 2นะครับในช่วงตรึงตอนนี้มาสเตอร์นั้นก็วิ่งหน้าตั้งมาเป็นกระจับรอเต็มแข้งรอเต็มน้านแน่นอนบอกคำเดียวมาสเตอร์ในรอบนี้จะทะลุตูดบ้านคุณให้ได้แต่ อย่าลืมสิเรามีพี่โดตัวตึงยืนโชว์หัำอยู่ตรงนั้นยังไงล่ะกู <c oughs> มไม่มีหัมเว้ยเออจริงด้วยมีโดแปลงเพศอยู่นี่หว่าอะตอมิกคารซึมว <c oughs> ัสกดไปที่สองตัวนั้น <c oughs> บอกคาเดียวมอนสะเทือนหายเลยเจ๊ ไอ้น,นกีกดคนเดียวหรือคนอื่นกดด้วยวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะจริงๆมันอาจจะกดด้วยก็ได้นะ <c oughs> ให้ตายเถอะถ้ากดแบบอะตอมิกลวดแปดตัวแบบขั้นจิ๋วนี่มันจะขนาดไหนวะไอ้ชีเอ๊ะน้ำมันเป็นสิบล้านให้ตายเถอะและตอนนี้ครับแล้ก็แค่รอม้อนพวกนี้มันเดินเข้ามา เออทั้งช่องตรงนู้นนะ่ะแล้วเราก็ทําการที่จะกด Dario ให้มันกลับมาตรงนี้จริงๆตรงนี้ก็คุ้มนะตรงนั้นไม่คุ้มว่ะไอ้จะตายไวเกินตรงนี้ก็คุ้มอยู่นะครับในการย้อนหลังไปถึง3ช่องถ้ามาถึงตรงนี้โดนโด,นโดนพี่ตบตายแน่ๆไม่น่ารอด <c oughs> <c oughs> และแล้วก็มาถึง4,97 0เซแน่นอนถ้าเราไม่ข้ามอย่างนี้เนี่ยสองชั่วโมงแน่ๆคลิบเนี้ย <c oughs> ดูดิครับกลับมาเซอร์ที่เลือดเป็นหลักบี หลหลักพันล,ะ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 ละ้านล้านกำลังวิ่งหน้าตั้งมหาเทพเงาผมก็เลยทำการที่จะบอกว่าบ้าเสียบ้าซะและนี่ก็คือสุดยอดอะตอมิกซาบุไรอะตอมิกอ,อย่างอย่างอย่งอย่างไม่ถึงนี่แหละจังหวะนี้แหละมาสิมาใกล้ๆกว่านี้และพี่จะได้กระทืบแบบง่ายๆยังไงเล่าเข้ามาสิอะตอมแมกกดไปแล้วนะครับผมแค่เอาวิชันเอฟเฟกออกไปนะไอ้ชี ก็ตัวเดียวก็หายเลยอย่างงั้นเหรอตึงไปเปล่าเนี่ยอ้ I've minutes later แลล้วในช่วงที่6,000กับมอนสเตอร์นั้นกำลังยืนอย่างเจ็บปวดอือเออหายเลยเฮียโอ้ถ้าขนาดนี้ให้ตายเถอะดูดิครับท่านผู้ชมและเว็บใหม่ก็กำลังวิ่งเข้ามาอย่างน่าตั้งพวกมันเลยทำการร่างแบบรวดเร็วโดยไม่ทันอดีตียโดนดีโอพอดีเยี่ยมไปเลยผพวกเลยทำการที่จะกะระยะล้างแบบ รวดเร็วแนละทันทีทันใดกับมอสเตอร์นั้นกำลังโดนยอร์จและวิ่งมาเป็นกระตับรอบนี้แหละจะทะลุตูดบ้านคุณให้ได้เหีย <c oughs> <c oughs> yeah, น้ำลายติดคอเอาละครับเท่าผู้ชมก็วิ่งหน้าตัางมาแบบนี้บอกคำเดียวว่าเสียวใส่แน่ๆมาเลยไอ้นองเข้ามาหาพี่ใกล้ๆกว่านี้ได้เลยพี่จะได้ยัดอะตอมิกได้อย่างเต็มหน้ายัางไงเราเอาไปแดกนี่แนะ่อะตอมิก กะซึมไอเชียหายเลยกดอีกตัวหนึ่งก็ได้ไอเชียดูดิเลือนมันไหลเป็นน้ำยังมองไม่รับเยบอะปะไอเชียตอนนี้ผมกำลังที่จะกดดีาวเวโรแต่ทว่าแทบจะไม่ต้องกดมันหายไปเลยเฮ้ยวัตเตอร์ฟารมันตึงขนาดนี้เลยอย่างงั้นเลยอะตอมิกโอ้โหบ้าไปแล้วไม่ตึงจัดเลยอะและตอนนี้แล้วก็มาลอมมันเดินหำเหียวอีโคตรไกลและแล้ว ก็ถึงหน้าบ้านแล้วบอกคำเดียวจังหวะเนี้ยตัวนี้ตัวระเบิดแม่ไปในช่วงพลิบตาแบบไม่ต้องบัฟเลยยังไงเล่าเข้ามาสิเริ่มเ,เจ็บไขยแล้วเออตายไปเลยเจีย yeah. เอาละครับท่านผู้ชมแล้วก็มาด้านหลังอีกแล้วจับมาสิครับและตอนนี้ผมก็อรอล้างแบบตึงๆกับเวฟที่เจ็ดพนหกร้อยิบสองบเจ็ดพ อ่าสามสิบวินะครับตอนนี้ผมล้างไปแล้วก็มันก็จะวิ่งมาเป็นกระตับอย่างงี้นะฮะท่านผู้ชมบอกคำเดียวว่าตึงเปียกแน่นอนมาให้ใกล้กว่านี้สิพี่จะระเบิดอะตอมิกจัดหน้าคุณอย่างเต็มที่ยังไงล่ะไอ้เจี๊ยกลัวพูดอย่างงี้ทุกเวฟอะก็มาที่ครับเฮ้ยเอามาในวงพี่เลยจริงๆมันระเบิดเกินนอกวงไปนิดนึงนะแต่ว่าเอาเน้นชัวร์ดีกว่าในวงมันตึงๆอะไรเงี้ยอะตอมิกจิ๋วค้ซึม ไอ้เจี๊ยยังไม่ตายดูดิครับแต่เลือดของเขานั้นได้อย่างให้ไปหมดแล้วบ้าระตึงเพียะหายไปได้ยังไงแฮะละรอบนี้ก็มาเดินโชว์ความเหีียวอีกแล้วอีกโคตรไกลเลยไอ้เจี่ยตึงขนาดนี้เลยเนอะผมก็เลยทํามอ้าปักครั้งและโชว์ความตึงแบบเนี้ยไปแปดหมื่นวิแน่แๆเลยไอ้เจียตึงแปดหมื่นก็เฮียแล้ว ไอ้เอร์มือได้รอดก่อนตอนนี้แอร์มาก็น่าจะตัตยกันหมดเอาละครับท่านผู้ชมแล้วหลังจากนี้ฮะบอกคำเดียวอะตอมิกอะมีตึงว่ะเดี๋ยวตัดไปเวฟแบบตึงเปียกตึงเปียกเลยดีกว่านะถูกความตึงอะอย่างงั้นฮะไม่ไหวชิลว่ะนานเกิน two hours later จังหวะไหนในเวฟที่8,827ไม่ใช่เวฟนี่มันวิเอาละครับกลับมาสเตอร์ที่กำลังวิ่งหน้าตั้งมาด้วยความ เลือดแบบเบิ่มๆแต่ก็โดนไถแบบรวดเร็วยตายไปแล้วอเอาเลยครับท่านผู้ชมและผมก็จะรอล้างแบบเตื้องๆมาแล้วให้จ้มันตัวร้ายก็เราไม่ออกมาละนี่นี่ยังไม่มายังไม่มาเบิ่มก็ไ้ไอ้เจียอยู่ตรงนี้ไอ้เจียแา่ตายางเดียวผมแทบจะจับความเร็วมันไม่ทันมันไวเกินไปบ้าไปแล้วถ้ามันล้างมันทันก็น่าจะข้างหลังนะเอาเละครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้มันก็เดินมาเต็มแขนเอาโดนดีโออะไรตัวน,นี้นี่อะเอาจีจนะาดีโอคือ แอบ,บกดออโต้อะมันมันก,นก็กดไปเรื่อยอ่ะแล้วตอนนี้ในเว็บที่900 0อ่ายี่ิหน่วยนะครับกำลังวิ่งมาหน้าเต็มแข้งรอบนี้แหละพี่จะถลุตูดบ้านน้องให้ได้เลยระหว่านั้นเจออะตอมบิกจิ๋วเข้าไปยัดหน้าเต็มแข้งเข้าไปสองทีบอกคำเดียวเลือดเหลือเท่ากระปิมมดเท่านั้นแต่ระหว่านั้นม,นมันแข็งแข่งแข็งแรง,แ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 งมากดูวิ่งมาด้านหลังแล้วแต่ทว่ามันก็ตายอยู่ดีเข้าบานพี่พีก็ไม่ตายนะเนอ่ะฮะเฮ้ ยังไม่ได้กดอะไรเลยอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะอะตอมิกไอ้สัสกดทำไมคน <c oughs> อะตอมิกใหญ่นะทำไมอู้หชิบหายแล้วตอนนี้ล้างของผมก็คูดาวแทบจะครึ่งทางเท่านั้นต้องยื้อตรงนี้ไปและแม่งเป็นขูดด้วย,อยบอกคำเดียวว่าแห้งหนองแน่ๆนออกดทำไมวะแล้ตอนนี้วิ่งมาเป็นกระจับหน้าเต็มแคร่ง และแล้วรอบนี้นแหละเราต้องดีอาวัตูดไปเออตัวนี้ไอตัวนั้นตายแน่เมื่อดีอาวัตูดไปแล้วมันก็วิ่งมากระจุกกจุข้างหลังแล้ววิ่งมาอีกรอบนั้นผมก็เลยทําการจะกดเงินและอัปตัวนี้ให้ตันแต่ทว่าขาดเงินอีกหนึ่งล้านแย่แล้วผมองทำอะไรสักอย่างขายดีอาทิ้งและอัพตัวนี้ตันกลับไปซะในจุดเริ่มต้นของเจ้าว่ากูไม่มีล้างยังไงล่ะตอนนี้กลับไปจุดเริ่มต้นแบบงงงเฮ้ยมาตึกได้ไงเหมือนกระาำไปจุดเริ่มต้นนั้น ก็กดร้างแบบจึงๆเพงาะเลือดมันก็เต็มเหมือนกันกดร้างไปแล้วและกระจุกนี้ก็วิ่งมาทางด้านหลังอ้เฮียเกือบขิดนะพอดีเจอไหวพิบแปดหมื่ี่พันล้านเซลล์เข้าไปบวกเดียวหนาจัดและไม่มี DR อีกแล้วตังไม่มีไอ้ียูเลยขายตัวนี้ทิ้งเพราะว่ามันใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นและไปวาง DR ขาดเงินอีกร้านกว่าๆแย่ล้วจังหวะนี้แหละ จงังหวะนี้แหละน่าจะอยู่ครับผมโบบะโบบะจริงๆไม่ต้องกดก็ได้นะอนตอมมิกใหญ่รอบที่แล้วอะเลือดมีทั้ง5้าีเข้าบ้านไปก็ไม่ตายหรอกให้ตายเถอะเอาเจ้าครับจังหวะนี้รอเต็มแข้งนะอ,อมาเป็นกระจับแต่เลือดเท่าจิ้มมดขนาดนี้ตายงงดีครับรออะไรเฮ้ยไอหี้ตึงชิบหาหลอบนี้หลายคนอาจจะงงว่ารอดได้ยังไง <c oughs> <c oughs> ไม่ต้องงงหรอกเนะาะหันมาดูคลิปนี้แล้วกันน่ะ <c oughs> และแล้วก็จะต้องโชว์ความตึงอีก นิดหน่อยกับมอนที่กาลังเดินหน้าตั้งอยู่ตรงนู้นแย่แล้วถ้ามันมาอีกทีเนี่ยเพราะว่าเรากดทุกอย่างหมดแล้วทั้งดีอาร์ทั้งยอนทั้งไอเทียหมดแล้วตอนนี้ไม่เหลือไอเทียอะไรแล้วตังก็ไม่มีไอเทียะในตอนนี้เลยครับเว็บหน้าเรามาดูกันว่าเราจะรอดหรือไหม่แต่ตอนนี้9,700กว่าวิแล้วนะครับนั่งยนจะเป็นลิดสีดวงแต่คาตูนอยู่แล้วพอแล้วไอเทียนานเกิน พูดแล้วมันซึงไอ้เจิดในตอนนี้ครับกำลังเข้าเว็บหนึ่งหมื่นแบบตึงๆเราม,มาดูกันนะครับว่าจะตึงขนาดไหนตึงหยดตึงหยดเอ้าแล้วกับมาสเตอร์ตัวร้ายที่จะเข้ามาหมายปองตูดบ้านของคุณกำลังเดินเข้ามาอย่างดุ่มๆแต่ทว่านะไม่ต้องบับเขาก็ตายอย่างโหดร้ายและทุกทรมานอย่างแน่นอนมาสิครับเจ้ามอนสเตอร์ร้ายเดินให้ใกล้กว่านี้สิ พี่จะได้เอาอะตอมิกยัดตูดของนายอย่างเต็มที่ยังไงเล่ามาเลยเออเดินก็ามาแบบดุมๆอย่างนี้เลยนะครับเข้ามาให้ใกล้กว่านี้สิระยะพี่จะได้ยัดหน้าน้องอย่างเต็มที่ยังไงล่ะเออเรียบร้อยแตกแน่นอนแล้วเวบนี้แหละถึงเวลาที่เราจะสูขคิดและไม่มีอะไรการอีกแล้วโอ้แย่แล้วไม่มีเหลืออะไรเลยล้างมาแล้วครับจังหวะนี้วิ่กบบงกอกมาแบบเต็มแข้งมาเลยเลสซิอ สายตายางเย,ยววของผมแทบจะจับความเร็วเขามไม่ทันจรวดของจริงว่ะเอาละครับท่านผู้ชมและตอนนี้ก็วิ่งเข้ามาแบบเต็มกระปับหน้าเต็มแคร่งและก็ต้องดูตัดเลือดไปครึ่งหนึ่งและก็ต้องมากดอะตอมิกอีกรอบเออเข้ามาเลยเข้ามาให้ใกล้กว่านี้พี่จะยัดอะตอมิกเขาตูดน้องแบบตึงๆเอ,อตูมไงและอะตอมิกสองดอกของพี่ก็ยัดแบบตึงๆ ตโตมอ้บอกคำเดียวว่าสกิบซีดผมก็เลยขายทเทพเงาหนึ่งตัวแบบรวดเร็วจนรายทุนอาจจะมองไม่ทันว่าพี่ทําอะไรลงไปใช่แล้วเมื่อกี้ผมขายทเทพเงาไปตัวหนึ่งยังไงล่ะขายไปเพื่อกด dr เพื่อดีดไปข้างหลังและสุดท้ายดามเมจของเราก็จะหายไปหนึงตัวจะปว,แวดและรวดเร็วหนึ่้อยหกสิวินาที เย็ดเคคดตึงว่าดึงเย็ดเป็นมื่นเลยนะพี่